มาแล้วครับ ช่างไหมชัยภูมิรายงานตัวครับ คลิปนี้มาเบิ่ง MU55 ครับ กำลังไถอยู่หน้างานพอดีนะครับ ก่อนเริ่มคลิปฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมิครับ บรรยากาศครับ อยู่ติดภูเขาอีกคือเก่าครับ นี่ก็เป็นตออ้อยกำลังเกิดขึ้นใหม่แล้วครับ บรรยากาศบริเวณรอบๆ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านตลุกหินนะครับ ตำบลโคกกุงครับ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิครับ บนเขานั่นก็จะเป็นท่ามะไฟหวานนะครับ รถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,500 ชั่วโมงนะครับ บ่เห็นหมายเลขเลยครับ ช่างด้วย
บ่ครับ
เครื่องยังกิ๊กอยู่เลยครับ มีเทอร์โบครับ มาต่ออีกคันหนึ่งครับพี่น้องครับ หลังจากที่ไปเช็ค MU55 คันบางไหนนี่เนาะครับเนาะนี่มาเช็คอีกคันหนึ่งครับ เป็นแทรกเตอร์รุ่นใดครับช่างรวยครับ
เอา108 M108
M108 นะครับ ตอนนี้กำลังลงมาในไฮนะครับ ลูกค้าบอกทางลงมานะครับ ตอนนี้เห็นกันแล้วครับขับรถซาเล้งอยู่ข้างหน้าพุ่นครับ ทางเป็นขี้ดินทรายนะครับรถกะฟรีแน่นะครับ ลงมา มันบ่ตัดไปเผาถ่านด้วยเลยไม่ไหม
บ่ทันได้มาเอา
จอดนี่แล้วไหม
จอดนี่แหละ
โอเค บรรยากาศครับ ป่าอ้อยครับ ติดภูเขาอีกคือเก่าแหละครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ช่องฝางนะครับ ครับตรงนั้นครับช่องฝางครับ ความช่องฝางพวกนั้นนะครับสิเป็นเขตอำเภอเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับสิเป็นโซนอำเภอมัญจาคีรีนะครับ ฝั่งนี้สิเป็นภูเม็งนะครับ ฝั่งทางนี้สิเป็นภูผาแดงนะครับ ไปครับ ไปเช็ครถครับ นี่ครับกำลังขึ้นอ้อยอยู่ครับ ไปแล้ว แหม่ว่าเจ้าของที่เนาะไปเอา
หมูบอกเบิ่งตะเวน
โอเคครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมิครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
แน่